เป็นล้านเลยเหรอพี่
อ้าวสวัสดีว่าไงน้องวันนี้ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนพี่ก็ตรงมานี่นี่แหละ
แล้ววันนี้จะมาเอาทีเด็ดอะไรอะ
พอดีผมอยากรับงานยูโรพี่พอมีคำแนะนำอะไรผมเปล่า
แนะนำนะพวกชุดยูโรเนี่ยมันจะเข้า 45 พอเข้า 45 เนี่ยเราต้องทำงานให้เรียบร้อยกว่าเดิมแต่ด้วยฝีมือมนุษย์อย่างเราอ่ะมันอาจจะมีข้อผิดพลาดเยอะมันต้องลงทุนที่เครื่องจักร
แล้วมันแพงไหมอ่ะ
แท่นตัด 45 องศาเงี้ยก็หลายหมื่นอยู่นะเครื่องเข้ามุมเครื่องเพชรบานด้วยอะไรด้วยคงมีเป็นล้านอ่ะ
เป็นล้านเลยเหรอพี่แต่ผมเป็นแค่ช่างธรรมดาพี่จะให้ลงทุนหลักล้านเลยเหรอพี่พอมีคำแนะนำอะไรผมไหมอ่ะ
แต่มันก็มีวิธีอยู่นะตัวกรอบบานยูโรเนี่ยเราสามารถตัดแท่นสันติของเราอะเหมือนเดิมได้นะแต่ตัวเฟรมเนี่ยมันตัดแล้วมันค่อนข้างจะยากเราก็ไม่ต้องตัดเฟรมเข้ามุม 45 แบบนี้เราก็ใช้เฟรมข้างเหมือนชุดพัฒนาไงแต่ว่าเราเอาเฟรมบนเฟรมล่างเนี่ยมายิงแปะ
ผมไม่เห็นภาพอีกแล้วพี่ต้องพาผมไปดูอะไรอย่างเงี้ย
นี่นะมันก็จะเป็นทฤษฎีเดียวกับทำยูโรแบบมีช่องแสงบนหรือถ้าเป็นหน้าต่างก็เป็นช่องแสงล่างคือเราจะตัดเฟรมบนเฟรมล่างเนี่ยมาเป็นแบบตัดตรงแล้วก็ร้อยยึดด้วยสกรูเนี่ยแค่นี้แหละแท่นสันติของเราก็ทำงานยูโรได้มันก็เป็นเทคนิคเดียวกับที่เราทำบานยูโรแบบมีช่องแสงนั่นแหละ